สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผมครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 68 ครับพี่น้องเนาะครับผมเอาคลิปนี้ก็เช่นเคยครับผมมานำเสนอตำลาวรวมเซียนสู่พี่น้องพี่ครับ ในงวดวันที่ 13 นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นรวมเซียนชุดที่ 1เด้อครับผมจะมีแบ่งเป็น รวมเซียนชุดที่ 1 และชุดที่ 2 ที่อาจารย์เพิ่นจะส่งมาให้อีกรอบหนึ่งครับผมครับคลิปนี้ก็จะมีทั้ง อาจารย์เอครับผมมาหันกัน18ตรงๆป้าดาจังสีครับพี่น้องเนาะเลขวินกับ18ครับผม อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องในคลิปนี้ครับ แล้วก็ พี่น้อง FC ก็สิมีแนวทางตัวเลขมาใหม่ก็มีได้ครับผมเพิ่นมาใหม่ก็มีเดี๋ยวก็มาเชื่อจะมานำเสนอครับ เป็น อาจารย์ที่ว่า คลิปก้อนหน้านี้ก็มีนะครับผมรู้สึกว่างวดนี้จะมี2อาจารย์ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์จากศรีสะเกษครับผมที่ลงคลิปไปแล้วมีสัมผัสเพิ่นนำครับ แล้วก็จะมีมาอีกครับผมอาจารย์จากสุพรรณครับ เอาคลิปนี้ไปรับชมรับฟังนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตำราวรวมเซียนชุดที่1ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาตำราวรวมเซียนชุดที่1ครับ อาจารย์เอว่าหัน18ตรงๆครับ18ตรงๆงวดนี้เด่น7กับ8ครับเลขติด2กับ4 20 21 24 27 28 40 41 42 49ครับ47 48เน้น4คู่ครับผม21 20 27 28ครับ เพิ่นเน้น2เลยครับพี่น้อง ป้าดาเลขวินครับผม เมื่อวานเพิ่นเน้นพิษตัวครับผมเพิ่นเน้น5วันนี้เพิ่นเน้น8ได้ครับผม5กับ8เหมือนเดิมครับ58904ครับ58904บนล่าง88 89 84 81 49 55 54 51 58และ59ครับผม ครับเน้นที่8ก็จะมี88 89 84 81 58ครับผม
เฒ่ายังติด81คือเก่าอยู่
แม่น ป้าดา
อืม
งวดออก3เก่าออกซ้ำกัน
อืม
อาจารย์เอก73ตรงๆครับผม งวดนี้61 73 63 68 67 61ตัวเน้น ล่องๆก็จะมี6 06 41 26 07 58 53ครับผม อาจารย์จิตวิรศักดิ์บนลงล่างครับผม บนคนนี้66 69 98 49 15ครับผม เน้น69และ49 3ตัว749 769ครับ เลขล่างเพิ่นมี4กับ7เน้น7ครับพี่น้องเนาะครับ37ตัวเก้าครับผม77 34 74เน้น37แล้วก็77 77นี่ระวังนะครับผมเลขไทย ไหลมา
อืมกับ78เนาะ
ครับ อาจารย์สุเมธว่าหันเด่นไม่พลาดครับผมติด8งวดนี้4กับ2ครับ40 42 48 82เน้น42กับ48ได้ครับผมครับ42กับ48ว่า4กับ2หรอครับพี่น้อง
อืม
พี่รุ่งตะวันครับผม2468เน้น4กับ8 40 08 43 18 47 78 48 98ครับผมเน้น40กับ98กัน01และ00เม็ดเดียว840ครับ840นี่นะครับ
หมดแล้ว
เอา รวมเซียน ชุดแรกนะครับผมชุดที่1เดี๋ยวมาตามกันต่อชุดที่2ครับผมเพราะว่าจะเป็นแอดวี แล้วก็อาจารย์มะยมแดงแล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะรวมไปถึงเลขฝันนำเชียร์นำ ก็พ่อจะมองเห็นครับพี่น้องเนาะว่าตัวใดชนกันแน่ครับพี่น้องพี่ก็ เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันครับ นี่แหละครับผม คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าก็ รอแนวทางตัวเลขอีกหลายๆเซียนครับผมไม่ว่าจะเป็น แอดวีครับพี่น้องเนาะแอดวี อาจารย์มะยมแดงครับผมครับแล้วก็มีพิเศษสรุปตัวเลขนำครับผม ที่ลงไปตั้งแต่ต่องวดครับเอาไม้พี่น้องซี่ได้ เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งก็คือสูตรน้ำเชี่ยครับผมแล้วก็ แถมท้ายด้วยเลขความฝันครับพี่น้องเนาะวิเคราะห์ไปนำกันเอาถ่ายคลิปนี้ครับผมเช่นเคยเด้อครับพี่น้องพี่น้องซี่ที่ สนใจครับบ่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มครับผม แป้งตลับครับพี่น้องเนาะครับถ่ายคลิปก็จะมี ความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC ครับผมครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ครับ13 ตุลาคม 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะอยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา
ครับ
เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชมใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ฝ้าก็สิจางออกคือจั่งน้ำเชียอยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่า ทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้ เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะกะโอ้ย นี่ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม้องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม้องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยค่ะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ย20 ปีพุ่นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะหัวก็เจอค่ะ
เราก็เจอเนาะครับก็มาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถูกค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอา2ตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
ครับ แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็4หลอด5หลอดครับผม
นี่ค่ะ4หลอด5หลอดเพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะอันนี้มันหมดไวค่ะเพิ่นก็สั่งเทื่อละ5หลอด6หลอด7หลอด8หลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เพิ่นถูกไหมค่ะเพิ่นถูกกับหน้าเพิ่นค่ะเอาถ้า
แม่น
FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมต่อมาน้ำเชียก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะแป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเหี่ยออกจั่งซี้ เอาแป้งตลับ ซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้หน้าเฮาใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเครือขาครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจังใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ